สินนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า คำว่าดุลการค้าและดุลการชำระเงิน ซึ่งเราก็จะเห็นว่าดุลการชำระเงินระหว่างประเทศนั้น จะเกิดขึ้นได้ ในกรณีที่ ขาดดุลและเกินดุลนะคะ แล้วก็ มีลักษณะก็คือเป็นบัญชีเดินสะพัดซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นดุลการค้าดุลบริการนะคะ แล้วก็บัญชีทุนเคลื่อนย้าย แล้วก็บัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศ ที่ใช้ปรับการบันทึกดุลการชำระเงินที่อยู่ในรูปแบบของบัญชีนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของดุลการค้ากันนะคะ ว่าดุลการค้าคืออะไร ดุลการค้าก็คือส่วนต่างระหว่างมูลค่าสินค้าส่งออกและมูลค่าสินค้านำเข้าของประเทศในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งปกติเราจะนับกันเป็น 1 ปี ก็คือตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคมของทุกปีนะคะ ทีนี้ลักษณะของดุลการค้าเราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะแรกก็คือดุลการค้าเกินดุลก็คืออะไรคะ ก็คือมูลค่าของสินค้าส่งออกมากกว่ามูลค่าของสินค้านำเข้า ส่วนดุลการค้าขาดดุลก็คือมูลค่าของสินค้าส่งออกเป็นไงคะ น้อยกว่ามูลค่าของสินค้านำเข้านั่นเอง ลักษณะที่ 3 ก็จะเป็นดุลการค้าสมดุลก็คือมูลค่าของสินค้าส่งออกเป็นไงคะ เท่ากับมูลค่าของสินค้านำเข้า ซึ่งเราก็จะมาเปรียบเทียบตารางกันนะคะว่ามูลค่า การส่งออกและมูลค่าการนำเข้าของประเทศไทยปี 2538 ถึง 2561 นะคะ เราก็จะเห็นว่า ปี 2538 เป็นไงคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ดุลการค้าที่ขาดดุล เพราะว่ามูลค่าการ ส่งออกน้อยกว่ามูลค่าการนำเข้า ปี 2542 นะคะ ก็จะ อันนี้จะเกินดุลนะคะ ดุลการค้าเกินดุล เพราะว่ามูลค่าการส่งออกนะคะ มูลค่าการส่งออกมากกว่ามูลค่าการนำเข้า ซึ่งเราก็จะเห็นว่านะคะว่ามูลค่าการส่งออกตั้งแต่ปี 2538 ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มูลค่าการนำเข้าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน ซึ่งลักษณะของดุลการค้าก็จะเป็น ขาดดุลบ้าง เกินดุลบ้าง หรือ นะคะ เราจะไม่ค่อยพบในเรื่องของสมดุลเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของดุลการชำระเงินคืออะไร ก็คือ รายการที่แสดงมูลค่าของอะไรคะ รายรับและรายจ่ายทางด้านการค้าและการเงินของประเทศ ซึ่งมีการติดต่อกับต่างประเทศในระยะเวลา 1 ปีนะคะ ซึ่งสาเหตุของการมีการค้าระหว่างประเทศนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เราก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจะต้อง <coughs> ทำการค้าขายซึ่งกันและกันนะคะ พึ่งพาขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละประเทศ เช่นประเทศไทยเราเป็นไงคะ ก็จะปลูกข้าวปลูกยางพาราใช่ไหมคะ <coughs> เราก็จะนำส่งออกข้าวส่งออกยางพารา ส่วนประเทศญี่ปุ่นก็จะผลิตรถยนต์ เราก็จะนำเข้ารถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ดุลการค้านะคะดุลการค้า ก็จะมีลักษณะ แตกต่างกันออกไปนะคะเราก็มาดูดุลการค้าแบ่งออกเป็น3ลักษณะลักษณะแรกก็คือ แบบ ดุลการชำระเงินนะคะก็จะเป็นในเรื่องของดุลการชำระเงินเกินดุลนะคะก็คืออะไรคะก็คือยอดของรายรับทางด้านการค้า มากกว่านะคะมากกว่ายอดของรายจ่ายทางด้านการค้านะคะอันนี้คือดุลการชำระเงินที่เกินดุลต่อมาดุลการชำระเงินที่ขาดดุลก็คืออะไรคะ ยอดของรายรับนะคะทางด้านการค้าน้อยกว่า รายจ่ายทางด้านการค้านะคะ ดุลการชำระเงินสมดุลก็คือรายรับเท่ากับรายจ่ายทางด้านการค้าของประเทศนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศกันนะคะว่าการค้าระหว่างประเทศนั้น มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะมีประโยชน์อย่างไรบ้างซึ่งเราก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศจะผลิตสินค้าที่ตัวเองถนัดนะคะ แล้วก็ผลิตด้วยต้นทุนที่ต่ำนะคะอย่างประเทศไทยปลูกข้าวหอมมะลิญี่ปุ่นผลิตรถยนต์นะคะแล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนกันประเทศไทยก็นำเข้ารถยนต์ญี่ปุ่นก็จะ ประเทศไทยก็จะส่งออกข้าวไปให้ญี่ปุ่นนะคะนำเข้ารถยนต์จากญี่ปุ่นแล้วส่งออกข้าวไปให้ญี่ปุ่นแทนนะคะ แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันก็จะทำให้ทั้งสองประเทศเป็นไงคะได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกมากขึ้นนะคะทีนี้รายการในดุลการชำระเงินแบ่งออกเป็น3รายการนะคะรายการแรกก็คือบัญชีเดินสะพัดก็จะประกอบด้วยดุลการค้าคืออะไรคะก็เป็นในเรื่องของการบันทึกเกี่ยวกับส่วนต่างระหว่างมูลค่าสินค้าส่งออกและมูลค่าของสินค้านำเข้าดุลบริการก็คือจะเป็นในเรื่องของการบันทึกเกี่ยวกับส่วนต่างระหว่างมูลค่าบริการรับและมูลค่าบริการรายจ่ายระหว่างประเทศนะคะ รายการที่2จะเป็นเรื่องของบัญชีทุนเคลื่อนย้ายเป็นการบันทึกรายการเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายเงินทุนระหว่างประเทศทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ลักษณะที่3บัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นรายการ บัญชีของภาครัฐบาลรวมถึงการเพิ่มขึ้นและลดลงของหลักทรัพย์ของรัฐบาลเช่น ทองคำเงินตราต่างประเทศแล้วก็สิทธิถอนพิเศษนะคะ ความแตกต่างระหว่างดุลการค้ากับดุลการชำระเงินซึ่งเราก็จะได้ทราบความหมายของดุลการค้าไปแล้วนะคะแล้วก็ความหมายของดุลการชำระเงินทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า แล้วระหว่างดุลการค้าและดุลการชำระเงินมีความแตกต่างกันอย่างไรเราก็จะเห็นว่านะคะว่าดุลการค้าจะเป็นส่วนหนึ่งของดุลการชำระเงินนะคะ จำง่ายๆก็คือดุลการค้าเป็นส่วนหนึ่งของดุลการชำระเงิน ซึ่งดุลการค้าจะบอกฐานะทางการค้าของประเทศแต่ดุลการชำระเงินจะเป็นรายการบัญชีที่แสดงถึงรายการสินค้าและบริการ ดังนั้นสรุปได้ว่าดุลการค้าจะบอกเพียงฐานะทางการค้าของประเทศเท่านั้น แต่ดุลการชำระเงินจะบอกฐานะทางการเงินและฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าประเทศใดที่มีทุนการชำระเงินที่ดีนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงฐานะทางด้านการเงินและฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ทีนี้เรามาดูถ้าเกิดปัญหาขาดดุลเราจะแก้ปัญหา ได้อย่างไรบ้างนะคะ ปัญหาแรกก็คือต้องทำการกำหนดนโยบายแก้ไขดุลการค้า ซึ่งจะต้องทำให้ขาดดุลการค้าน้อยลง เราก็ทำได้อย่างไรบ้างก็ส่งเสริมสินค้าส่งออกนะคะ สินค้าส่งออก เช่น ส่งเสริมการผลิตสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ ปรับปรุงคุณภาพของสินค้าส่งออกให้มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ควบคุมปริมาณสินค้าในการนำเข้านะคะ ในการนำเข้า ก็คือจำกัดสินค้าบางประเภทนะคะ การแก้ไขที่ 2 ก็คือนโยบายลดอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา ก็คือลดค่าเงินตราลงนั่นเอง ก็จะทำให้สินค้านำเข้าจากต่างประเทศมีราคาสูงขึ้นจากเดิมนะคะ หรือนโยบายเพิ่มการส่งออกบริการและลดการใช้บริการของต่างประเทศ ก็คือ สนับสนุนให้คนไทยไปทำงานในต่างประเทศ หรือส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ในประเทศนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในตอนนี้คือเศรษฐกิจเรากำลังจะ เริ่มจะขาดดุลแล้วนะคะ เราจะต้องเมื่อหมดโควิดเราจะต้องทำการไงคะ ก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มากขึ้นเพื่อให้ดุลการชำระเงินของประเทศ ฐานะทางการเงินของประเทศ ขึ้นมาสู่ในจุด เกินดุลให้ได้นะคะ นโยบายที่ 4 ก็คือนโยบายควบคุมการเคลื่อนย้ายทุน ก็คือส่งเสริมให้มีการลงทุนจากต่างประเทศมากขึ้น และควบคุมการไหลออกของเงินทุนไปต่างประเทศ ต่อมาส่งเสริมให้ประชาชนประหยัดก็คือลดการฟุ่มเฟือย สั่งสินค้า เข้ามาจากต่างประเทศนะคะ สนับสนุนให้ใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศไทย สรุปก็คือดุลการค้าก็คือส่วนต่างระหว่างมูลค่าสินค้าส่งออก และมูลค่าสินค้านำเข้าในระยะเวลา 1 ปี แบ่งออกเป็นดุลการค้าเกินดุล ดุลการค้าขาดดุล และดุลการค้าสมดุล ส่วนดุลการชำระเงินก็คือรายการรายรับและรายจ่ายทางด้านการค้าและการเงินของประเทศ ได้แก่ดุลการชำระเงินเกินดุล ดุลการชำระเงินขาดดุล และสมดุลนะคะ ซึ่งดุลการชำระเงินจะประกอบด้วยบัญชีเดินสะพัด บัญชีทุนเคลื่อนย้าย และบัญชีทุนสำรองระหว่าง